ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เราเป็นศิษย์เก่า เราเป็นแบบเด็กที่ไปแลกเปลี่ยนกับ EduDee มานะคะ ปีที่แล้ว ก็วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ว่าได้อะไรจากการไปแลกเปลี่ยนครั้งนี้บ้าง ก็คือที่สำคัญเลยก็คือภาษาแน่นอน เพราะว่าเราต้องใช้ภาษาอังกฤษแบบสิบเดือนเลยใช่ไหม ก็นั่นแหละ เราเราได้ภาษาอยู่แล้ว แล้วก็เอิ่มประสบการณ์อย่างอื่นแบบ skill การอยู่คนเดียว การปรับตัว แบบการดูแลห้อง ดูแลบ้านทำงานแบบความสะอาด ทำความสะอาดห้อง ทำอาหารอะไรอย่างนี้ แล้วก็แบบได้แชร์อาหารให้ host ได้ทานนะคะ แล้วก็แบบเพื่อนๆแบบแชร์วัฒนธรรมอะไรพวกนี้ แล้วก็เอิ่มมี connection เพิ่มขึ้นเยอะมาก คือแบบนอกจากเพื่อนต่างชาติแบบเพื่อนอเมริกันใช่ไหม ก็จะมีเพื่อนจากแบบชาติอื่นๆที่เขามาแลกเปลี่ยนเหมือนกันกับเรา แล้วก็มีเพื่อนคนไทยที่ที่ไปค่ายกับเราอะแบบเพื่อนที่มาจากโครงการ EduDee เหมือนกัน คืออันเนี้ยเรารู้สึกว่าเออมันก็เป็นแบบ point สำคัญแบบเราได้แบบเพื่อนใหม่จากการมา EduDee อะไรอย่างนี้ แล้วก็เออพี่ๆ EduDee ก็ใจดีมาก คือตอนที่เราไปอะเรามีปัญหาทำให้ไป late ประมาณเดือนหนึ่งใช่ไหม ก็เขาก็คอยช่วยแบบตลอด เออเรามีปัญหาอะไรเราก็ถามพี่เขา พี่เขาก็ช่วยประสานงานให้ ก็ไม่มีอะไรต้องกังวลเลยค่ะ เลิศนั่นแหละ ก็ขอให้น้อง enjoy กับชีวิตแลกเปลี่ยนนะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลถ้ามีอะไรก็ถามพี่ๆได้ตลอดนะคะ บ๊ายบาย